ดูดวงชาวราศีพิจิก จบกันในชาตินี้ นะผมไม่เอาแล้ว อย่ามายุ่งเกี่ยวกัน ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาพ้นวันที่ สิบเก้า มกราคมผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นนะครับท้ายคลิปเรามาสวดคาถาเงินล้านกันนะ นะครับร่วมสวดกับหมอซันนะ นะครับผมจะได้ นะครับมีโชคมีลาภมีเงินทองนะครับคาถาเงินล้าน นะครับร่วมสวดอนุโมทนาบุญกันท้ายคลิปนะครับ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เอาผมท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับผมบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับก่อนอื่นตะกรุดหลวงพ่อจงยังเหลือ ยังไม่หมด ยังเหลือเยี่ยมเพียบ ครับผมยังเหลืออยู่นะครับสามสี่เหลือหกดอกแล้ว ครับผมตะกรุด สาริกาผู้ใหญ่รักสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์เคยได้ยินไหม รับหนึ่งพันบาทตะกรุดสาริกาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับตัวจริงเสียงจริงนะบอกของแท้นะ ครับหนึ่งพันบาทนะใครสนใจเอาไปเลี่ยมทองได้นะจ๊ะ นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก่ามากนะครับเก่ามากนะสมัยยุคอินโดจีนนะครับอินโดจีน นะครับผมนับเลยมาห้าปี ครับยุคอินโดจีนก็ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับนะฝรั่งกลัวมาก ฝรั่งกลัวคนไทยกลัวอะไรทหารผี ทหารผีโอ้โหลุกขึ้นมาทีฝรั่งวิ่งหนี ยิงไม่เข้า นะครับผมอันนี้ฝรั่งกลัวนะครับมีเล่านะมีเรื่องเล่าฝรั่งมันเล่ามี ไปหา search ฟังดูได้ ครับผมโชคชะตานี้นะผมจบกันในชาตินี้ไม่เอาแล้วเราคนแบบนี้เราไม่อยากเจอเราจะเจอคนดีเจอสิ่งดีงามนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน ธุรกิจการงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังระบบดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลในสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ใช่ จะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสามเหรียญตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ดวงชะตาจะเปิดให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งแต่ไฮพิเทศผู้มีบุญกุศลวาสนาจะมีสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ นะครับผมในโชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมทางด้านเรื่องโชคลาภเด็กน้อยนำพาซึ่งเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้จะมีเงินมีทองจะร่ำรวยแต่ให้อยู่นิ่งๆไม่ต้องคิดไม่ต้องตัดสินใจใดทั้งสิ้นนะครับผมและดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วปัญหาต่างๆเข้ามารุมเราเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น ทางด้านเรื่องสุขภาพตกตำแหน่ง The Emperor เกิดความร้อนแรงความฮึกเหิมเพราะฉะนั้นต้องดวงชะตานี้ต้องทำยังไง นะผมมันเช็คตรวจสุขภาพนะผมร่างกายนะผมแล้วก็ดูแลตัวเองให้รู้สึกฮึกเหิมตลอดเวลาออกกำลังกายเยอะๆนั่นเองนะผมโยโยคะช่วยได้นะ นะครับโยคะเกี่ยวกับศาสตร์ นะครับศาสตร์เรื่องราวต่างๆได้เหมือนกันนะครับปรับธาตุได้ นะผมดวงชะตานี้นะผม The Magician สายยานทวยเทพจะนำพาซึ่งความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาท ส่งคลิปให้นะครับผมเป็นคำถามแล้วก็ส่งคลิปให้นะครับแจ้งคำถามมานะจ๊ะ นะครับผมท้ายคลิปเราฟังนะครับผมคาถาเงินล้านนะครับร่วมสวดกันนะครับ นะครับผมจะได้เฮงได้รวยได้ปังได้ประสบความสำเร็จนะครับผมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้คุณพนมมือขึ้นนะครับ เราจะท่องกันเก้าจบ อย่าลืม ทาน ศีลภาวนา นะครับต้องควบคู่ไปด้วยนะ นะครับทานให้อาหารปลา นะครับ ตักบาตร ถวายทาน นะครับสำคัญนะครับควบคู่จะได้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ มาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายัง วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ